โอเคนะครับผม วันนี้จะมาสอนทำปืนใหญ่ขนาดจิ๋ว แต่ไม่จิ๋วนะผมแรงแรง ลองดูว่ามันจะ ไม่จิ๋วหรือเปล่า อืม แบบนี้ไม่ถนัด อืมสิ่งที่ต้องเตรียมก็คือ เนี่ยไอเนี่ย แล้วก็ที่กด <coughs> แล้วก็ไฟเนี่ย เอิมแล้วก็ ที เอ็น ที Redstone เอิมอีกอย่างนึงอะไรวะลืมแล้วอ่ะ เออรู้แล้ว เนี่ยเนี่ย อืม เอาอันอื่นก็ได้แต่เลือกอันนี้อ่ะเออ เออน้ำด้วยน้ำด้วย น้ำ แล้วคิดทีถ้าลืมแล้วก็ช่างมัน อันนี้อย่าพึ่งนะอย่าพึ่ง เออแบบนี้ วางน้ำทับกันเออ ไอ้ท็อปท็อปอะไรเนี่ยเออตรงนี้ ฮะ จะทำลบๆ อืมต่อไปก็วาง redstone แบบนี้ อืม แบบนี้เหรอ เออน่าจะประมาณนี้ เออใช้ได้ใช้ได้ นี่ใส่มาให้หมดเลยดีกว่าใส่นิดเดียวมันไม่พอ วางไปเยอะเลย สีตรงนี้ด้วย โอเคใส่อีกใส่อีก ใส่ให้หมดทุกด้านเลย เฮ้ยนี่ไม่เกี่ยว ทางนู้นด้วย โอเคสุดท้ายแล้ว เจอเข้าไป ฮะ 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 น้องพาวยังไม่ตื่น โอเค ครับ นี่ครับมันก็จะเป็นอย่างนี้ตุ้ม ตูมเอง โอ้โหหลายทีเลย ยิงเข้าไปยิงเข้าไป โอ้ เอ็ดแล้วนะชุบ ไอ้ กองทัพบางระจันต่อสู้ เดี๋ยว สิบแล้ว โอเคผมจะวางสปอนดู ลองวางวิชดิ วางแม่มดหน่อย เร็วๆรีบยิงปืนใหญ่ ไปได้ ตายซะเจ้าพวกแม่มด นี่แน่เออยังไม่ตายอีกยิงยิงยิงเข้าไป รั่วรั่ว รัวเลยเฟ้ย อ้า รู้ไหมค่ะ นี่แน่นี่แน่ อ่ะ ย่ำย่ำ อุ้ยเป็นไง สร้างโกเลมหน่อยดีกว่า ไปจัดการวิสซะ จัดการ ยิง เป็นไงล่ะ <coughs> ก็จะประมาณนี้แล้วผมขอบคุณสำหรับที่ติดตามมา ใครบอกกระดานจุดได้ชึก ไป ยิง ยิง ไปได้ ตุ่มโอ้โหโดนโกเลมด้วย ชึก อีกสักรอบหนึ่ง ไป ยิงโอ้โห รัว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  ตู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 เร็ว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  โอ้ย โอเคก็จบกันไปเลยนะนะครับผม